นิทานก่อนนอนตอนขนมปังกล้าหาญ เช้าวันหนึ่งขนมปังนุ่มๆ นอนอยู่ในตะกร้า เขาไม่ชอบเตาปิ้งเลย เตาปิ้งร้อน ฉันไม่อยากเข้าไป ขนมปังคิดในใจ ส่วนเตาปิ้งก็เงียบ ไม่ว่าอะไร เขาแค่รออย่างอ่อนโยน ทันใดนั้น คุณตาเดินเข้าครัว อยากกินขนมปังปิ้งหอมๆจังเลย ขนมปังได้ยินก็กลัว แต่แล้วเขาก็คิด ถ้าฉันเข้าไป อาจจะไม่ได้หายไป แต่กลายเป็นของอร่อยก็ได้ ขนมปังจึงกระโดดลงไปในเตาปิ้ง เตาปิ้งโอบเขาไว้เบาๆ ไม่นานกลิ่นหอมก็ลอยทั่วห้อง คุณตายิ้มกว้าง อร่อยมากเลย ขนมปังยิ้มกลับ เขารู้แล้วว่า เตาปิ้งไม่ได้ทำร้ายเขา แต่ทำให้เขาเป็นขนมปังปิ้งแสนอร่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้น และทำให้คนรอบข้างมีความสุขนั่นเอง อยากฟังนิทานกล่อมนอนใหม่ๆ และไม่ซ้ำใครกับนฤกล่อมนอน และให้ข้อคิดดีๆ ในทุกๆวันอย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ